สวัสดีครับ คลิปนี้เรายังอยู่กันที่วัดไผ่โรงวัว อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี วัดที่มีแดนนรกอยู่เกาะกลางน้ำ ที่เราพาไปดูเปรตและนรกบ่อยๆ ก็เพียงแค่หวังว่าคุณผู้ชมจะเกิดความรู้สึกกลัวการทำบาป ถ้าพร้อมแล้ว ไปเที่ยวนรกวัดไผ่กันต่อเลยครับ
เปรตตัวนี้ดูท่าทางน่าสงสารมากดูสิ หน้าเป็นหมู นั่ง นั่งเหงามากเลย ส่วนนี่ ลิ้นทำไมเป็นแบบนี้ มีป้ายบอกด้วยว่า เดี๋ยวนี้คนติดคุกติดยามากกว่าติดวัดอ๋อจริง อันนี้จริง นี่ เปรต มือใหญ่มากอ่ะ มือใหญ่มาก อ้าว นิ้วกลางขาด นี่แสดงว่าชอบยกนิ้วกลางให้คนอื่นแน่เลย แต่มือใหญ่มาก โอ้ นั่นกำลังจับคนยกอย่างนั้นนะ อ๋อ มีหม้อต้มด้วย หม้อต้มอยู่ทางนั้นนะครับ ส่วนนี้กำลังถูกล่ามโซ่แล้วก็ลากไปนะครับ ชี้ไปทางนู้นด้วย เพราะว่าตรงนี้นะครับคือวิมานพญายม อ๋อ นี่คือวิมานพญายมนะครับ นี่ ท้าวสุวรรณผู้จดบัญชีบาป ท้าวสุวรรณผู้จดบัญชีบุญ และนั่นท่านพญายมครับ นี่คือวิมานของท่านพญายมนะครับ ส่วนทางนี้ชอบแทงปลาครับ นี่ กลายเป็นปลาโดนแทงนะครับ และนั่นก็กระทะทองแดง นี่ถูกจับนะครับ ถูกจับลงกระทะทองแดง แล้วก็มีบาตรให้โยนเหรียญลงไปนะครับ ฟ้าใหม่ก็เคยมาโยนละ ไม่ค่อยลงหรอก
ที่นี่มีรูปปั้นเยอะก็จริงนะครับ แต่ว่าส่วนมากไม่ได้มีคำอธิบายบอกไว้นะครับ ว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย คือผลที่เกิดจากการทำบาปแบบไหน เดี๋ยวเอาไว้ไปหาข้อมูลมาแล้วจะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศไปก่อน นี่โดนต้มนะครับ อยู่ในหม้อเล็ก ร้อนมากอ่ะ ถึงกับยกมือไหว้ร้องขอชีวิตเลย นี่ดูหม้อแจ่วฮ้อนนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ มีหัวกระโหลกด้วย ส่วนนั่นเป็นหม้อรวมครับ รวมคนทำบาปไว้หลายคนเลยนะครับ นี่ ทุกคนต่างทรมานนะครับ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนทำท่าจะตกอยู่ทุกวันเลยนะครับ แต่ก็มาเที่ยวได้ครับ ใครอยู่ไม่ไกลจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ขับรถมาเที่ยวได้วัดไผ่โรงวัว มาดูนรกของที่นี่กัน มาแบบใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับ เดินดูแล้วก็ปลงนะครับ ทุกๆรูปปั้นเนี่ยสื่อความหมายให้เราหวาดกลัว ที่นี่เขากำลังทยอยทยอยซ่อมแซมรูปปั้นอยู่นะครับ บางตัวนี่ก็ทาสีใหม่เรียบร้อยแล้ว โอ้ ดูเปรตตนนี้ครับ ไม่มีหัวครับ แต่ว่ามีหน้าอยู่ที่ตัวครับ ส่วนนี่กำลังโดนตัดลิ้นอยู่ นี่ต้องเกิดจากบาปของการชอบโกหกอย่างแน่นอนเลย
ทำไมผู้หญิงคนนี้ เป็นคนครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นเปรตครึ่งหนึ่งอะ แล้วก็โดนลากลิ้นอยู่นะ เนี่ย โดนแพะลากลิ้นอยู่อะ อ้าว เปรตตอนนี้ หัวไม่อยู่อะ เนี่ย หิ้วหัวตัวเองอยู่อะ โอ้ ของไม่กินก็เน่า เรื่องไม่เล่าก็ลืม เอ้า <laughs> นี่กำลังเต้นกันอยู่เหรอเนี่ย เอาไม่ใช่นะ กัดหัวไหล่อยู่นะนะ เยอะจริงๆนะครับที่นี่ โอ้ นี่เปรตลิ้นยาว ลากพื้นเลยอ่ะ
เอาละทุกคนและนี่ก็คือวัดไผ่โรงวัวเป็นอีกครั้งที่เราพามาดูนะ ช่องนี้ก็มีคลิปวัดเปรตหลายคลิปละ ซ้ำๆกันบ้างก็อดทนดูหน่อยนะ หวังว่าการที่เราพาไปดูเปรตหลายๆวัดจะทำให้ทุกคนกลัวการทำบาปทำกรรมก็อย่าลืมชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย คลิปนี้เดี๋ยวยายกับทองดีกลับกรุงเทพก่อนนะลงคลิปเล่นเกมมาก็หัดดูกันบ้างนะอย่าลืมกัน <laughs> ไปละ อ่ะเนี่ยยายดูเนี่ย ใหญ่แค่ไหนก็เล็กกว่าโลงนะทุกคน